สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับหนังสือที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้นะคะ เป็นศาสตร์และศิลป์ของการเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี คนเก่ง และฉลาด คัมภีร์เลี้ยงลูกให้เป็นอัจฉริยะฉบับสมบูรณ์นี้ เรียบเรียงโดย พระพรหมมังคลาจารย์ ปัญญานันทภิกขุ หนังสือรักลูกให้ถูกทาง ที่ดิฉันจะมาถ่ายทอดผ่านเสียงให้ได้รับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟัง ช่วยกด Subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านสักนิดนึงนะคะ การรับถ่ายทอดอุปนิสัย ท่านพ่อแม่ที่นับถือทั้งหลาย เมื่อวันเสาร์ก่อน ข้าพเจ้าได้พยายามอธิบายให้ท่านได้เข้าใจความหมายของการอยู่ร่วมกันโดยถูกทางของสามีภรรยา ได้นำวิธีการของคนโบราณมาเล่าให้ฟังว่า เขาได้ปฏิบัติต่อกันมาอย่างไร คุณธรรมตามหลักพระพุทธศาสนา อันพ่อบ้านแม่เรือนควรปฏิบัติมีประการใดบ้าง ข้าพเจ้าได้นำมากล่าวโดยละเอียด เพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบไว้ และหากท่านได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านด้วยแล้ว ครอบครัวน้อยๆของท่านก็จะกลายเป็นสวรรค์ ตัวของท่านก็จะกลายเป็นเทวดาขึ้นมาทันที เป็นการง่ายเหลือเกิน ที่ท่านจะทำตนให้เป็นเทวดา โดยการปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนา ท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมข้าพเจ้าจึงกล่าวย้ำนักในเรื่องการเป็นอยู่ของสามีภรรยา มันมีความสำคัญมากนักหรือ ขอบอกว่ามีความสำคัญมาก ข้าพเจ้าเคยได้ไปในพิธีทำการหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ ในวันที่เขาจะเททองลงสู่แม่พิมพ์ที่เขาปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนั้น ได้เห็นหัวหน้าช่างและคนงานทุกคน แต่งตัวนุ่งขาวห่มขาว และทำพิธีบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลห้าประการทั่วกันทุกคน นอกจากนั้นยังได้นิมนต์พระมานั่งเป็นพยาน ทำพิธีสวดชัยมงคลคาถา และยังทำพิธีเกี่ยวกับสังเวยเทวดา รวมทั้งครูบาอาจารย์ด้วย ได้ถามเขาว่าทำไมจึงต้องทำเช่นนั้น เขาบอกว่ามันเป็นพิธีเก่าแก่ที่ได้รับช่วงกันมา เขาตอบอย่างคนถืออะไรพอเป็นพิธีการเท่านั้น แต่เนื้อแท้ของการกระทำเช่นนั้นยังมีความหมายทางจิตใจอยู่มาก เพราะในขณะนั้นพวกช่างเหล่านั้นกำลังทำพิธีคลอดพระพุทธรูปออกมาให้คนไหว้ ผู้ทำการคลอดหรือหล่อต้องมีใจสะอาด มีพระคือศีลธรรมประจำใจ องค์พระจึงจะงดงามและเรียบร้อย เขาทำอย่างนี้มีความหมายในทางดีอยู่มากทีเดียว ท่านทั้งหลายลองคิดดูเถิด เพียงแต่การสร้างพระอันไม่มีวิญญาณครอง อันไม่สามารถจะถ่ายทอดอุปนิสัยใจคอของคนผู้ทำไปได้เลย เขาก็ยังอุตส่าห์ทำโดยพิธีการ ทำใจให้เป็นพระเสียก่อน เขามิได้ทำอะไรกันอย่างลวกๆ แบบสุกเอาเผาแล้วก็หากินไม่ได้ ในเรื่องของการสร้างคนก็มีสภาพเช่นนั้น ความจริงในการสร้างคน เราควรจะมีพิธีและการทำใจให้ดีเป็นพิเศษกว่าการสร้างวัตถุเสียอีก เพราะคนสามารถรับถ่ายทอดอุปนิสัยใจคอจากผู้ให้กำเนิดได้ ถ้าผู้ให้กำเนิดเป็นคนใจดีใจงาม ทุกอย่างก็งามไปตาม ถ้าผู้ให้กำเนิดเป็นคนใจทราม ผู้ได้กำเนิดมาก็เป็นคนใจทรามไปด้วย ลูกโจรก็มีนิสัยเป็นโจร ลูกของนักปราชญ์ก็มีนิสัยเป็นนักปราชญ์ไม่ผิดพัน ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ พอหาได้จากชีวิตของคนปัจจุบันได้ถมเถไป แต่เขาผู้นั้นจะต้องได้รับการอบรมในทางถูกทางชอบ และได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีงาม อำนาจของสิ่งแวดล้อมช่วยให้เขามีความคิดโน้มเอียงไปในทางที่ดีได้ ในการกระทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังได้กล่าวมาแล้วว่า ต้องกระทำด้วยกัน หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่า ต้องได้ดีเท่ากันทั้งสองฝ่าย มิฉะนั้นก็จะด่ากันได้เมื่อลูกเหลวไหล แม่ก็ว่าพันพ่อมันไม่ดี ฝ่ายพ่อก็ว่า เต็มทีเหล่ากอของแม่มันไม่ดี ความจริงเป็นความผิดทั้งสองฝ่ายที่มิได้ช่วยกันเหนี่ยวรั้งให้ลูกดำเนินไปในทางที่ชอบ จึงขอแนะนำให้ท่านทั้งหลายว่า ระวังให้ดี สามีภรรยาต้องทำแบบลงเรือลำเดียวกัน มีอะไรในทางดีๆ ก็มีให้เหมือนเหมือนกัน เรื่องก็จะเรียบร้อย รวมความว่าท่านที่จะเป็นพ่อแม่ได้ประพฤติธรรมเป็นอย่างดีตามหลักศาสนา ตามหลักของศีลธรรม พิมพ์ที่จะหล่อหลอมเหมาะสมกันทั้งบนและล่าง ปิดเข้ากันได้สนิทเรียบร้อยเป็นอันดี ไม่บกพร่อง แล้วรูปที่หล่อสำเร็จก็คงจะดีงามโดยไม่ต้องสงสัย ในตอนนี้ขอแถมเล่าเรื่องนิทานโบราณให้ฟังสักนิดหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางสังวรกันต่อไป เรื่องนี้ไม่ใช่ของคนไทย แต่เป็นเรื่องของเมืองจีน มิใช่เป็นเรื่องเดี๋ยวนี้ แต่มันเรื่องเก่านานมาแล้ว จนนับไม่ได้ว่านานสักเท่าใด ในสมัยหนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินผู้ครองเมืองจีน มีความอ่อนแอนิดหน่อย บ้านเมืองจึงตกอยู่ในมือของพวกขันที อันเป็นพวกที่รับใช้ใกล้ชิดต่อพระเจ้าแผ่นดิน พวกนี้คอยกราบทูลอย่างโน้นอย่างนี้ โน้มน้อมแนวคิดของพระเจ้าแผ่นดินเข้าหาประโยชน์ของตนเสมอ เหตุการณ์ในบ้านเมืองไม่สู้เรียบร้อยนัก แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงเกินไป ขนาดแต่เพียงฝ่ายเสนาพวกเข้าเฝ้า ก็หาเยาวนารีที่หน้าตาดีๆ มาทำมโหรีในเคหา ค่ำเช้าเฝ้าสีซอ อยู่แต่หอล่อกามา หาแต่ความสนุก หาได้คิดบำรุงบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า เท่าที่ควรจะเป็นไปไม่ พวกข้าราชการบางพวก ชอบทำการทุจริตโดยวิธีต่างๆ จนข่าวลือปรากฏมีในที่ทั่วไป ในสมัยนั้นมีวัดใหญ่และสำคัญอยู่วัดหนึ่ง ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่สวยงามมาก มีถ้ำตามธรรมชาติหลายแห่ง เมื่อพระมาสร้างเป็นวัด ก็ได้ประดับประดาให้สวยงามขึ้นอีกหลายประการ ตามปกติมีคนมาเที่ยวที่วัดนี้มากๆ เสมอในวันหยุดงาน สถานที่ควรดูควรชม พระท่านก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปดูไปชมได้ตามปรารถนา แต่มีอยู่ห้องหนึ่ง ถูกใส่กุญแจ ดอกใหญ่ ประทับครั่งอย่างหนาแน่น ไม่เคยเปิดให้ใครเข้าไปดูเป็นอันขาด ใครๆก็อยากดู แต่ก็ดูไม่ได้ อันของใดที่ปกปิดไว้ ก็ย่อมก่อให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น ถ้าเปิดเสียก็ไม่มีใครสนใจกันเท่าใดนัก วันหนึ่ง ท่านหัวหน้าตำรวจใหญ่พร้อมด้วยบริวาร ได้มาเที่ยวที่วัดนี้ หัวหน้าตำรวจผู้นี้เป็นคนใจร้อน ดุดัน ชอบใช้อำนาจเสมอ มักถือหลักว่าไม่มีอะไรที่ตำรวจจะทำไม่ได้ มีลูกน้องผู้ใกล้ชิดมากคน ล้วนนิสัยดุดุแบบเดียวกับนายทั้งนั้น เมื่อมาถึงวัด ท่านสมภารก็ได้ทำการต้อนรับเป็นพิเศษ เพราะเห็นว่าเป็นคนใหญ่คนโต ได้พาเที่ยวชมสถานที่ทุกแห่งที่ควรดูควรชม เว้นแต่ห้องพิเศษนั้น ท่านสมภารมิได้เปิดให้ชม นายตำรวจใหญ่เกิดความสงสัย ได้ถามว่าข้างในมีอะไรบ้าง ท่านสมภารก็บอกว่ามีสิ่งที่ชาวโลกไม่พึงดูอยู่ นายตำรวจก็ยิ่งเกิดความอยากดูใหญ่ แม้ท่านสมภารจะอธิบายเหตุผลว่าไม่ควรเปิดโดยละเอียดอย่างไร ก็หาสามารถลดระดับของความอยากดูลงได้ไม่ ผลที่สุดเมื่อถูกขอร้องแกมบังคับ ท่านสมภารก็จำใจเปิดกุญแจให้มนุษย์ผู้นั้นได้ดู เมื่อเปิดออกแล้วไม่ปรากฏว่ามีอะไร อันจะพึงดูได้ด้วยตาเนื้อ เพราะสิ่งที่ถูกขังไว้นั้น เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งนั้นคือวิญญาณร้ายๆทั้งมวล ที่ถูกลงโทษ และเอามาขังรวมไว้ในห้องนั้น พอประตูเปิดออกเท่านั้นแหละ วิญญาณเหล่านั้นก็ได้รับอิสรภาพ และลอยละล่องจากห้องนั้นไป ไปหาที่เกิดใหม่ต่อไป วิญญาณร้ายๆนั้นไม่สามารถจะไปเข้าท้องของคนที่อยู่ในศีลในธรรมได้ คงท่องเที่ยวไปหาที่เหมาะสมแก่ตน บ้านใด พ่อบ้าน แม่บ้าน ประพฤติตนเป็นคนเหลวไหล มีประการต่างๆ วิญญาณก็เข้าท้องของคุณหญิงคุณนายบ้านที่เหลวไหลนั้น ขณะวิญญาณอยู่ในท้องยังไม่มีอะไรเสียหายเท่าใดนัก แต่เมื่อเกิดออกมาแล้ว พื้นฐานเดิมของวิญญาณไม่ดี สถานที่เกิดไม่ดี ออกมาแล้วก็ได้พบแต่สิ่งไม่ดีอีกต่างหาก เลยรับเอาคุณค่าด้านร้ายไว้ในตนมากมาย พวกแรกไปเกิดมานั้น โตขึ้นเป็นหนุ่มก็เข้าทำงานตามหน้าที่ที่บิดาของตนจะบรรจุเข้าไปได้ เขาเหล่านั้นมิได้ทำงานจริง เพราะถือว่าพ่อของเขาเป็นใหญ่ มีอำนาจ มีพวกพ้อง กลายเป็นคนเอาเปรียบ พาเพื่อนฝูงประพฤติเหลวไหล ปรากฏต่อมาว่าความชั่วได้เกิดขึ้นมากในประเทศจีนในสมัยนั้น จนปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ว่าเต็มไปด้วยการโกงกันร้อยแปดพันประการ ความชั่วร้ายเหล่านี้มาจากไหน ก็มาจากความดื้อด้าน การตามใจตนเอง ชอบกระทำในสิ่งที่เหลวไหล นั่นแหละ ความทุกข์ ความเดือดร้อนจึงเกิดมากขึ้น เรื่องที่นำมาเล่านี้เพื่อเป็นการชี้ให้เห็นว่ามูลฐานของความชั่วนั้นจะเกิดแก่เด็กได้ก็โดยอาศัยมารดาบิดาเป็นผู้สร้างทั้งนั้น จะได้เป็นสิ่งเตือนใจท่านทั้งหลายให้ระมัดระวังตัวท่านให้ดีขึ้น เพื่ออนาคตของครอบครัว เพื่ออนาคตของประเทศชาติที่เรารักและหวงแหน พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า บุตรเป็นที่ตั้งของมนุษย์ โลกเราจะดีงามในกาลต่อไปอย่างไรนั้น ก็เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับพ่อแม่ในปัจจุบันนี้เป็นสำคัญ มีพ่อแม่เป็นจำนวนไม่น้อย เป็นพ่อแม่สมัยใหม่ ไม่ค่อยมีความสนใจในการเป็นอยู่ของลูก ตนที่เกิดมา ตนทำหน้าที่เพียงผู้ให้กำเนิดเท่านั้น แต่หาได้ทำหน้าที่เลี้ยงใจของลูกอย่างแท้จริงไม่ ปล่อยให้การเลี้ยงดูทั้งหมดเป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยงโดยส่วนเดียว การกระทำเช่นนี้เป็นการชอบแล้วหรือ ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่เป็นการชอบการควรเลย เพราะเด็กอ่อนปกติเหมือนพันไม้เลื้อย อยู่ใกล้สิ่งใดก็ย่อมเกาะจับสิ่งนั้น เด็กที่ใกล้ชิดกับพี่เลี้ยง ย่อมถ่ายทอดอุปนิสัยใจคอของพี่เลี้ยงมาสู่ตนได้ ถ้าหากได้พี่เลี้ยงดี ก็ค่อยยังชั่ว ถ้าได้พี่เลี้ยงไม่ดี ก็จะไปกันใหญ่โต ถึงแม้จะได้คนดี ความรัก ความเมตตาของพี่เลี้ยง ผิดกับความรักของพ่อแม่ พี่เลี้ยงเขาคิดแต่เพียงตนเป็นคนเลี้ยงเด็กเท่านั้น แต่แม่คิดว่าตนเป็นมารดาของเด็ก ตนจึงควรเอาใจใส่ ทนุถนอมให้ดีมากเป็นพิเศษ ปัญหาอย่างนี้มีมากขึ้น ในสมัยที่มารดาต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เพราะการครองชีพของคนสมัยนี้ไม่เหมือนก่อน ถึงกระนั้นในวันหนึ่งหนึ่งก็ควรมีเวลาที่พ่อแม่จะได้อยู่พร้อมหน้ากับลูกๆให้มากที่สุดที่จะมากได้ ในการเลี้ยงดูทารกขณะคลอดมาใหม่ๆ นั้นเป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้มารดาควรสนใจศึกษา ติดต่อสอบถามกับคนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะคนชำนาญมีสองพวก คือ พวกหนึ่ง ชำนาญทางทฤษฎี เช่น เจ้าหน้าที่สงเคราะห์มารดาและเด็ก ทั้งๆที่ตนเองไม่เคยเป็นมารดาของเด็กๆเลย แต่เขามีความรู้ตามตำรามาก นับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางตำราได้ อีกพวกหนึ่งได้แก่มารดาจริงๆ มารดาที่เคยให้ลูกเกิดมา เคยเลี้ยงลูกมาหลายๆคน นับว่าเป็นผู้ชำนาญในด้านปฏิบัติการ หญิงผู้ใหม่ต่อความเป็นมารดาของลูก ควรจะได้เข้าไปนั่งใกล้คนพวกนี้บ้าง แล้วศึกษาโดยการสอบถามถึงวิธีการเลี้ยงลูกว่าอย่างไหนดี อย่างไหนไม่ดี รับฟังไว้แล้วเอามาแก้ไขให้เหมาะสมกับครอบครัวของตน ว่าที่จริงน่าจะมีสมาคมของมารดาขึ้นบ้าง เป็นสมาคมที่รวบรวมเหล่ามารดาทั้งหมด แล้วแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องเลี้ยงเด็กกันบ้าง ออกไปแนะไปตักเตือนให้คนที่ยังใหม่ต่อหน้าที่นี้ ได้รู้จักทำหน้าที่ของตนให้ดีขึ้นบ้าง ก็จะเป็นการได้ช่วยเหลือสังคมของมนุษย์มิใช่น้อยทีเดียว เพราะศาสตร์ทั้งหลายบรรดามีในโลกนี้ การเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี ควรจะเป็นศาสตร์ที่ชาวโลกควรเรียนรู้ ถ้าหากวิชาประเภทนี้เจริญและรู้จักกันทั่วถึง ก็จะเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โลกจะน่าอยู่ก็เพราะชาวโลกเป็นคนดี มารดาบิดาจึงควรเป็นคนทำหน้าที่สร้างคนดี ให้ออกมาอยู่ในโลกให้มากขึ้น หญิงชายคู่ใดไม่เหมาะแก่การเป็นผู้ให้กำเนิดทารก ไม่เหมาะที่จะทำพันธุ์ หญิงชายคู่นั้นไม่ควรที่จะทำลูกออกมาเป็นอันขาด เพราะถ้าลูกออกมาจากคนแบบนั้น โลกก็จะเพิ่มคนที่สมองไม่สมบูรณ์ขึ้นในโลกอีก คนสมองไม่สมบูรณ์อยู่ในที่ใด ทำให้ความเดือดร้อนเกิดขึ้นในสถานที่นั้น ความเดือดร้อนเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการ เมื่อเราทั้งหลายไม่ต้องการ ก็จงได้พิจารณาตนเองเสียบ้างว่า ตูข้านี้มีความเหมาะสมที่จะเป็นมารดาบิดาของลูกได้หรือไม่ ถ้าเห็นไม่เหมาะไม่ควร ก็ยับยั้งไว้เสีย เพราะทำในรูปนี้เป็นกุศลประการหนึ่งเหมือนกัน เป็นการตัดต้นทางมิให้ความชั่วเพิ่มขึ้นในโลกนี้ แต่บุคคลใดมีความสมบูรณ์ทางกายใจ มีทรัพย์สินเงินทอง มีทางที่จะเพิ่มพลโลก ในทางดีงามไว้ ก็ควรทำอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการสร้างเสริม สร้างกำลังคนในด้านดี และกำลังของความดีให้เพิ่มขึ้น เป็นการทำชอบตามวิถีของชาวโลกประการหนึ่งแล้ว หวังว่าท่านทั้งหลายที่มีโอกาสรับทราบตอนนี้แล้ว คงจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจของท่าน อันจะทำให้ท่านได้สำนึกถึงความเป็นมารดาบิดา อันเป็นเกียรติยศที่ชายหญิงทุกคนใคร่จะเป็น และจะได้ทำอะไรในหน้าที่ของท่านให้สมบูรณ์ทุกประการต่อไป